นี่ค่ะใบสะท้อนค่ะ
อืม
ใบจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ขอชิมดูได้ไหมอะ
ได้ค่ะ
กินดิบได้นะ
ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ตุยก่อนเนาะ
<laughs> แล้วเราก็ใส่ส่วนผสมที่เป็นน้ำพริก เพราะว่าเราไม่ได้ตำพริกใส่เราใส่เป็นเหมือนกับพริกสำเร็จไปเลยพริกสะท้อนของเรา
ค่ะ หอมเครื่องแกงสมุนไพรนะคะ ตะไคร้ใบมะกรูดคือแบบดีมากทุกคนรสชาติกลมกล่อมมาก สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับเหมยลี่พาแซ่บค่ะ ทุกคนคะวันนี้นะคะเหมยก็อยู่ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย แล้วก็อยู่ที่ร้านด่านซ้ายส้มตำค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ที่นี่เขามีจุดเด่นก็คือน้ำใบสะท้อนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเหมยจะพาไปกินเมนูอะไร ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะให้พี่ปุ้มแนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ปุ้มนะคะ จากร้านด่านซ้ายส้มตำค่ะ อยู่ที่ด่านซ้ายค่ะ
วันนี้ ค่ะวันนี้จะมาทำเมนูอะไรกันคะ
วันนี้จะมาทำเมนูเกี่ยวกับน้ำผักสะท้อนนะคะวันนี้เมนูแรกของเราคือไก่ใต้น้ำสะท้อนนะคะ
อืมค่ะ
นี่ค่ะ ใบสะท้อนค่ะ ใบจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะคือเป็นต้นไม้ยืนต้นต้นหนึ่ง่
เป็น ใช ต้นใหญ่เวลาเราเอาเราก็ต้องได้ปีนขึ้นเอาเหมือนกันค่ะ
ค่ะแล้วก็เก็บยอด
เวลาจะเก็บมาต้น
นี่ทุกคนดูใกล้ๆขอชิมดูได้ไหมอะ
ใช่ ได้ค่ะ
กินดิบได้นะ
ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ตุยก่อนเนาะ
<laughs> ใบสะท้อนจะรับรสที่ปลายลิ้น ถ้าทางญี่ปุ่นเขาจะเหมือนอูมามิค่ะ
ค่ะ
ซึ่งการทำของเราไก่ใต้น้ำเราก็ไม่ได้ใส่ชูรสนะคะ
อืมใบมันก็จะสากๆนะคะฝาดๆแล้วก็ขมปลายลิ้นนิดนึง ว้าวเดี๋ยวเรามาดูกันทุกคนอ่ะส่วนผสมมีอะไรบ้างเครื่องปรุง
ส่วนผสมก็คือหลักๆก็คือไก่นะคะ
ค่ะ
จะใช้ไก่ส่วนสะโพกเนื้อมันจะนิ่มนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือแจ่วพริกดำนะคะ เป็นแจ่วที่ทำมาจากน้ำผักสะท้อนนะคะ เป็นของขึ้นชื่อของที่นี่เลยค่ะ
แกะดูได้ไหมคะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันขั้นตอนแรกทำยังไงนะคะทุกคนไปเลย
ค่ะ
อันนี้ทำยังไง
เราหั่นไก่นะคะ
ค่ะ
เอาไก่หั่นเป็นชิ้นๆ
ค่ะ
ทีนี้เราก็เอาหั่นตะไคร้นะคะ ตำค่ะ แล้วก็หอม สมุนไพรใส่เยอะใส่มากแล้วแต่ความชอบของเราเลยค่ะ ใส่เพิ่มได้ ถ้าใครชอบกลิ่นแรงชอบฉุนก็เพิ่มได้เลยนะคะ อันนี้ตำเสร็จแล้วเราก็มาใส่ไก่นะคะ
แล้วเราก็ใส่ส่วนผสมที่เป็นน้ำพริก เพราะว่าเราไม่ได้ตำพริกใส่เราใส่เป็นเหมือนกับพริกสำเร็จไปเลยพริกสะท้อนของเรา
ค่ะ
ใส่ไปเยอะแล้วใส่นิดเดียวพอ
ขั้นตอนต่อไป
เราใส่เครื่องปรุงทั้งหมดแล้วเราก็คลุกนะคะ
ค่ะ
คล
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ุกเคล้าให้เข้ากัน
นี่ทีเด็ด
เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาใส่หม้อนึ่งข้าวนะคะ ทุกคนนะคะแล้วก็ใส่เข้าไปในหม้อนะคะ
ขั้นตอนต่อไปเราทำอะไรคะ
ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะเอามานึ่งกันนะคะ
นึ่งยังไงคะพี่มันมีแค่หม้อใบเดียว
เราไม่ได้ใส่น้ำไว้ข้างล่างนะคะ เพราะว่าเขาเรียกไก่ใต้น้ำเราจะเอาน้ำไว้ข้างบนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไก่ใต้น้ำอ๋อ
แล้วเราก็จะเอาไปนึ่งเลยค่ะ
อันนี้คือน้ำนะคะ
เราจะไปนึ่ง
หม้อ
20 นาที แล้วเรามาชิมกันค่ะ
ไปเลยค่ะทุกคน อ่ะใส่หม้อเลย
20 minutes later.
ค่ะ น้องเมยลองชิมดูนะคะ ไก่ใต้น้ำสะท้อนของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ว้าวน่ากินมากเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะทุกคน
อร่อยไหมคะ
หอม
สมุนไพร
หยอกหยอก ไก่นุ่มมาก หอม หอมเครื่องแกงสมุนไพรนะคะ ตะไคร้ใบมะกรูดคือแบบดีมากทุกคนรสชาติกลมกล่อมมาก ค่ะทุกคนใครที่อยากกินเมนูแซ่บๆไก่ใต้น้ำสะท้อนนะคะก็มาได้เลยที่
ร้านด่านซ้ายส้มตำนะคะ
เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะ
อ๋อเปิดทุกวันเปิดตั้งแต่เวลาไหนคะ
เริ่มเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าค่ะ ปิดบ่าย
ค่ะ
3ค่ะ
เอ้าทำไมปิดไวจัง
<laughs>
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะคะในโครงการอาหารถิ่นกินดีมีสุขค่ะสำหรับวันนี้เหมยลี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย